นิยายรัก นิยายเสียง เรื่องเสือสิ้นลายตอนที่สิบสี่ นี่ คุณจะพาฉันไปไหนนะ กิติยางงงัน อย่างหนัก เมื่อจู่ๆเส้นทางที่เขาพาเธอกลับบ้าน กลับไม่ใช่เส้นทางที่เธอคุ้นเคย เธอจึงออกจะระแวงเขา เขาหันมาทางกิติยาแล้วยิ้มนิดๆผมบอกเรื่องของเรากับครอบครัวของผม ท่านก็เลยให้ผมพาคุณมาที่บ้าน พวกท่านเชิญแม่ของคุณมาที่บ้านของเราด้วย พวกเราจะได้คุยกัน ท่าทางของเขาเงียบขรึมลงไปจนหญิงสาวรู้สึกได้ เธอแอบมองข้างทางอย่างนึกหวั่นใจ เพราะรู้อยู่อย่างเต็มอกว่าเธอเป็นใครสำหรับเขา แต่เขาสิที่ไม่รู้ แต่มันคงจะไม่แปลกนัก เพราะเธอใช้นามสกุลของแม่ ไม่ใช่นามสกุลของพ่อ ไม่อยากจะนึกภาพเลยว่าถ้าเขาได้รู้ความจริงแล้วจะเป็นเช่นไร และเธอเองต่างหากที่หนีเขาไม่พ้น ทั้งที่พยายามจะสร้างหลักฐานและหนีมาโดยตลอด ท่าทางเงียบขรึมของเขาบ่งบอกอะไรได้หลายอย่าง และ และแล้ว ชั่วโมงต่อมาเธอก็มาถึงบ้านของเขา เธอเคยมาที่นี่แล้วครั้งหนึ่ง นานมาก แต่เธอก็ยังคงจำรายละเอียดของที่นี่ได้อย่างเด่นชัด มีอะไรอยู่ตรงไหน ความทรงจำนั้นค่อยๆเลื่อน เข้ามาอยู่ในความทรงจำของเธอ ตอนนั้นเธอเป็นแค่เด็กสวมแว่นหนาเตอะตัวกลมปุ๊กลุก แถมยังดัดฟัน ส่วนเขากำลังเป็นหนุ่มเพิ่งกลับมาจากเมืองนอก เขากำลังไฟแรง หน้าตาดี หล่อจัด แต่ต้องเอาดวงเอาชีวิตของเขา หมายถึงของทั้งคู่ มาผูกติดกัน มีคนออกมาต้อนรับเรา เป็นผู้ชาย เดาว่าเป็นคนขับรถหรืออะไรสักอย่าง ห้องโถงครับคุณเจนภพ ไม่ต้องรอให้ถาม ชายท่าทางสุภาพนั้นก็รีบตอบอย่างรวดเร็ว และเขาก็รีบเดินเข้าไป โดยไม่ลืมที่จะจับจูงมือน้อยเข้าไปข้างในกับเขาด้วย มีหลายคนอยู่ที่นี่ พ่อแม่ของเขาที่เธอจำได้อย่างลางเลือน และแน่ละมีพ่อแม่ของเธอด้วย หนูกุ้ง หนูกุ้งลูกแม่ กิริยาถลาเข้ามาหาเธอ และคำเรียกนั้นทำให้จัสตินชะงัก เอียงคอขมวดคิ้วมองกิริยาและกิติยาที่โผล่เข้าหากัน คุณแม่ขา เธอสะบัดมือออกจากมือของเขา แล้วจับมือของมารดาไว้ ไม่เป็นไรใช่ไหมลูกแม่ ท่านลูบมือสั่นๆ ไปตามใบหน้าที่แสนงดงามของลูกสาว และจัสตินก็ขมวดคิ้วมอง ภาพที่เห็นกิริยา แน่นอนเขาจำกิริยาได้ แล้วทำไมกิติยาถึงเรียกกิริยาว่าแม่ แล้วคุณแพทริกเดนล่ะ มาทำอะไรที่นี่ ทุกคนจ้องมองเขาเป็นตาเดียว ก่อนที่เขาจะจ้องมองทุกคนอย่างไม่เข้าใจ เขาเห็นกิติยายกมือไหว้ทุกคน ท่าทางเธอจะรู้จักทุกคนดี และพ่อแม่ของเขาก็รับไหว้เธอ ยิ้มให้เธอก่อนจะหันมามองเขาด้วยดวงตาอันวาวโรจน์ ซึ่งต่างจากเธอที่มองด้วยแววตาอ่อนโยน แพทริกโอบกอดกิติยา เหมือนจะปลอบใจก่อนที่เธอจะโผล่เข้าหามารดาเช่นเดิม แกทำอะไรลงไปตาเจน คำถามแรกมาจากมารดาของเขา ผม เขาอ้ำอึ้ง เริ่มเดาเค้าลางของเรื่องได้อย่างคลับคล้ายคลับคลา ผม ผมต้องรับผิดชอบคิตตี้ คิตตี้ คิตตี้ไหน โซเฟียขมวดคิ้วจ้องมองเขาเหมือนกับทุกคน เพื่อนของยายหนูกุ้งเขาเรียกอย่างนั้นนะครับ หนูกุ้ง คำแรก แพทริกเป็นผู้บอก แต่จัสตินทวนคำว่าหนูกุ้ง ตอนนั้นเขาจึงหันมาขมวดคิ้วเพ่งมองกิติยาอีกครั้ง เธอเหลือบตาขึ้นมองเขา ดวงตากลมโตใสแจ๋ว ใช่ หนูกุ้ง กิริยารีบบอก แต่เจน หนูจำน้องไม่ได้เหรอลูก หนูกุ้ง คู่หมั้นของเธอไงล่ะจ๊ะ จัสตินยังคงจ้องหน้าของกิติยา เขาก็ขมวดคิ้วก่อนจะยิ้มออกมา เริ่มเข้าใจแล้วว่าอะไรเป็นอะไร นี่เขาวิ่งไล่จับคู่หมั้นของตัวเองอย่างนั้นหรือนี่ และเธอก็ไม่ยอมบอกอะไรให้เขาฟังเลยแม้แต่คำเดียว เขาหน้าชาจนไร้ความรู้สึก ตอนนี้เขาเพิ่งจะเข้าใจ กับคำว่าอายจนแทรกแทบแผ่นดินหนีนั้นมันเป็นยังไง แม่คะ หนูไม่อยากแต่งงานกับเขา ดูเขาสิคะ เขาไม่ให้เกียรติหนูเลย เราเริ่มธุรกิจกันก็ได้ ทำไมต้องแต่งงานด้วยล่ะคะ กิติยารีบพูดออกมากลางที่ประชุมตรงนั้น เขาเป็นคนเจ้าชู้ เขาเป็นเสือผู้หญิง เมื่อคืนเขาไม่ได้ทำอะไรหนูหรอกนะคะแม่ หนูไม่มีอะไรปุบสลาย เธอเขย่าแขนมารดาที่มีสีหน้าอึดอัดใจ เหลวไหล แพทริก ตวาดต่อว่าลูกสาวก่อนจะหันมาหาโสภิยาและเจสัน ขอโทษด้วยนะครับ แต่หนูมีหลักฐานนะคะ เขาน่ะ หยุดพูดได้แล้วนะยายกุ้ง คราวนี้ฉันตวาด ท่านตวาดอย่างเอาจริง ใช่ ผมก็มีหลักฐาน จัสตินเอ่ยขึ้นมาบ้างด้วยเสียงอันเยือกเย็น เขาหยิบโทรศัพท์มือถือของเขาออกมา เมื่อคืนเรามีความสุขกันจะตายไป คนอยากเอาคืน พูดด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ ตอนนี้เพิ่งจะฉลาดขึ้นมาแล้ว เธอให้ไอ้แว่นออมสินนั่นช่วยจ้างผู้หญิงมาแบล็กเมล์เขา เพราะอยากให้เขาถอนหมั้น เรื่องคู่หมั้น เธอคงรู้นานแล้วมีแต่เขาเองที่โง่งมไม่รู้จัก ไม่รู้ลึกพอ แต่ตอนนี้โอกาสทองที่เขาจะได้ครอบครองเธอ แม้ว่าเขาจะอายจนหน้าชาที่รู้ตัวช้ากว่าคนอื่น แต่เขาจะไม่ยอมให้แม่แมวน้อยของเขาต้องหลุดรอดเงื้อมือของเขาไป หลักฐานอะไรของคุณ หลักฐานอะไรของคุณหรอ แมวน้อย หลักฐานที่ผู้หญิงสองคนนั้นสารภาพว่าคุณกับนายออมสินจ้างมาแบล็กเมล์ผม หรือหลักฐานที่ผมลักพาตัวคุณไปที่บ้านพักตากอากาศนั่น แล้วคุณก็อยู่ในอ้อมกอดของผมแล้วก็ หยุดนะ ตาบ้า เธอตวาดอย่างอดใจไม่ไหว ก่อนที่ความอับอายจะแล่นเป็นริ้วจนเธอต้องซุกใบหน้าแดงๆนั่นกับอกของมารดา ในเมื่อผมรู้ความจริงแล้ว ผมก็จะขออยู่ในฐานะเดิม เขายกมือไหว้กิริยาและแพทริก ผมขออภัยนะครับที่ทำบุ่มบามกับน้องกุ้ง แต่เพราะความรักมันเข้าตา และผมจะไม่ยอมให้เธอถอนหมั้นแน่ๆ ที่ผ่านมาผมอาจจะมีพฤติกรรมไม่ดีบ้าง แต่ผมก็ไม่เคยผิดลูกผิดเมียใคร อีกอย่างผมก็ไม่ได้เจอ ไม่ได้พบเจอผู้หญิงอื่นตั้งแต่พบกับคิตตี้ เออ ผมหมายถึงน้องกุ้ง เขาสารภาพอย่างลูกผู้ชาย ไหนๆก็อายแล้ว ก็สารภาพมันไปเลยตามตรง ยืดอกไปเลย อย่างสุภาพบุรุษ ถึงเขาจะโง่ที่รู้ไม่ทันเธอ แต่เขายิ่งกว่าดีใจที่ทุกอย่างไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิด มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเหมือนที่ผ่านมาอีกต่อไปแล้ว แต่นี่คือพรหมลิขิต ที่ขีดเส้นมาให้เขาต่างหาก กิติยาเม้มปากยังขัดเคืองใจ ตอนนี้รูปการเปลี่ยนไปจากเดิมมาก จากที่เธอควรจะเป็นคนคุมเกม แต่กลายเป็นเขาที่กำลังดำเนินเกมต่ออย่างสุขุมรอบคอบที่สุด เขาโง่แค่ตอนที่ไม่รู้ว่ากิติยาเป็นคู่หมั้นของเขา แต่ตอนนี้เขาได้ทุกอย่างของเธอมาครอบครองแล้ว ไม่ต้องไล่ตามจับควัน ในเมื่อควันนั้นมันมีอยู่จริง มันมีรูปร่างงดงามสวยหรูอยู่ตรงหน้าเขา กิติยา คิตตี้ น้องกุ้ง ตัวเป็นๆ จบกันสักทีเรื่องไม่เป็นเรื่อง เจสันเอ่ยขึ้นมา ท่านยิ้มให้แพทริก ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับ ครับ แพทริกเห็นดีด้วย ต่อจากนี้ไปก็เป็นเรื่องของแม่บ้านเขาละ เลิกแต่งเหมือนเดิมนะครับ ผมว่าคุณคงไม่ขัดข้องอะไร ส่วนหนูกุ้ง ท่านยิ้มอย่างกว้างขวาง ชื่อคิตตี้ก็น่ารักดีนะจ๊ะ ให้โอกาสพี่เขาหน่อยก็แล้วกัน วันนี้ไม่มีอะไรแล้ว ไปทำสวยเตรียมตัวเป็นเจ้าสาว สะใภ้ของลุง โตเป็นสาวแล้วสวยจริงๆนะ คุณ ท่านหันไปยิ้ม พยักหน้ากับโสภิยา โสภิยายิ้มกว้างอย่างอ่อนโยน ค่ะคุณ แหม ไม่คิดเลยนะคะ ว่าหนูคงป้า เอ้ย หนูกุ้งของแม่จะสวยจนผิดตา จนตาเจนน่ะจำไม่ได้ จบแล้วนะคะ ตอนที่สิบสี่นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ แต่ยังฝากเช่นเดิมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ <coughs> ขออภัยที่ยังมีอาการไอนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะ ตามีไข้เนาะ มี มีไข้แล้วก็มีอาการไอ มัน เพราะอาจจะเป็นฝนอาจจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนาะ ก็ขออภัยถ้ามันติดขัดนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง ถ้าชอบนิยายของต่อฝากกดไลค์กดแชร์ ชมผู้สนับสนุนเพื่อนที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนอะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ